ธัมมานุปัสสนานิเทศ พิจารณาเห็นธรรมในธรรมภายใน สี่ร้อยสี่สิบเก้า ก็ภิกษุพิจารณาเห็นธรรมในธรรมภายในเนืองๆอยู่ เป็นอย่างไร นีวรณบัพพะ ภิกษุในศาสนานี้ กามฉันทะภายในจิตมีอยู่ ก็รู้ชัดว่า กามฉันทะภายในจิตของเรามีอยู่ หรือกามฉันทะภายในจิตไม่มี ก็รู้ชัดว่า กามฉันทะภายในจิตของเราไม่มี อันหนึ่ง กามฉันทะที่ยังไม่เกิดขึ้น จะเกิดขึ้นด้วยเหตุใด ก็รู้ชัดเหตุนั้นด้วย อันหนึ่ง กามฉันทะที่เกิดขึ้นแล้ว จะละได้ด้วยเหตุใด ก็รู้ชัดเหตุนั้นด้วย อันหนึ่ง กามฉันทะที่ละได้แล้ว จะไม่เกิดขึ้นต่อไปอีกด้วยเหตุใด ก็รู้ชัดเหตุนั้นด้วย พยาบาทภายในจิตมีอยู่ ละถึง ถีนมิทธะภายในจิตมีอยู่ ละถึง อุทธัจจกุกุจจะภายในจิตมีอยู่ ละถึง วิจิกิจฉาภายในจิตมีอยู่ ก็รู้ชัดว่า วิจิกิจฉาภายในจิตของเรามีอยู่ หรือ วิจิกิจฉาภายในจิตไม่มี ก็รู้ชัดว่า วิจิกิจฉาภายในจิตของเราไม่มี อันหนึ่ง วิจิกิจฉาที่ยังไม่เกิดขึ้น จะเกิดขึ้นด้วยเหตุใด ก็รู้ชัดเหตุนั้นด้วย อันหนึ่ง วิจิกิจฉาที่เกิดขึ้นแล้ว จะละได้ด้วยเหตุใด ก็รู้ชัดเหตุนั้นด้วย อันหนึ่ง วิจิกิจฉาที่ละได้แล้ว จะไม่เกิดขึ้นอีกต่อไปด้วยเหตุใด ก็รู้ชัดเหตุนั้นด้วย โพชฌังคะปัปพะ สติสัมโพชฌงค์ภายในจิตมีอยู่ ก็รู้ชัดว่าสติสัมโพชฌงค์ภายในจิตของเรามีอยู่ หรือสติสัมโพชฌงค์ภายในจิตไม่มี ก็รู้ชัดว่า สติสัมโพชฌงค์ภายในจิตของเราไม่มี อันหนึ่ง สติสัมโพชฌงค์ที่ยังไม่เกิดขึ้น จะเกิดขึ้นด้วยเหตุใด ก็รู้ชัดเหตุนั้นด้วย อันหนึ่ง สติสัมโพชฌงค์ที่เกิดขึ้นแล้ว จะเจริญบริบูรณ์ได้ด้วยเหตุใด ก็รู้ชัดเหตุนั้นด้วย ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ภายในจิตมีอยู่ ละถึง วิริยะสัมโพชฌงค์ภายในจิตมีอยู่ ละถึง ปีติสัมโพชฌงค์ภายในจิตมีอยู่ ละถึง ปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ภายในจิตมีอยู่ ละถึง สมาธิสัมโพชฌงค์ภายในจิตมีอยู่ ละถึง อุเบกขาสัมโพชฌงค์ภายในจิตมีอยู่ ก็รู้ชัดว่า อุเบกขาสัมโพชฌงค์ภายในจิตของเรามีอยู่ หรืออุเบกขาสัมโพชฌงค์ภายในจิตของเราไม่มี อนึ่ง อุเบกขาสัมโพชฌงค์ที่ยังไม่เกิดขึ้น จะเกิดขึ้นด้วยเหตุใด ก็รู้ชัดเหตุนั้นด้วย อนึ่ง อุเบกขาสัมโพชฌงค์ที่เกิดขึ้นแล้ว จะเจริญบริบูรณ์ได้ด้วยเหตุใด ก็รู้ชัดเหตุนั้นด้วย ภิกษุนั้นย่อมเสพ เจริญ ทำให้มาก กำหนดด้วยดี ซึ่งนิมิตนั้น ภิกษุนั้นครั้นเสพ เจริญ ทำให้มาก กำหนดด้วยดี ซึ่งนิมิตนั้นแล้ว ย่อมน้อมจิตเข้าไปในธรรมภายนอก